มาครับวันนี้พี่เลิงเจอของใหญ่แล้วนะครับ
เดี๋ยวสู้อยู่ครับสามสิบนาที
<laughs> ตัวให้ผมมาช่วยครับอยู่ห่างกันประมาณโลกว่าๆครับ
รู้สึกว่าจะพยายามว่าสาย
บอกว่าสู้มาแล้วสามสิบนาทีครับ
สายสิบปอนด์
ยังไม่เจอตัวครับ
ไอ้
เป็นตัวอะไรนะครับ ไม่ยอมเลยครับ <laughs>
ห้อยนะครับห้อยนะครับ ห้อยไป
สายนาดินหนีกลับก่อนแล้วบ่ สายนาดินหนีกลับก่อนแล้วบ่
สายดินกลับแล้วสายดินเขาขาดไปสองตัว เล่นมือเปิดหน้าห้อง
นี่บ่อย
ตัวแรกนั้นวัดเลย
ยังไม่ยอมนะครับเรียกว่าสู้มาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ไม่โชว์ตัวครับ
มองไม่เห็นเลยว่าหน้าตามเป็นไง
ไม่โชว์ครับ โชว์แล้วครับโอ้ยปลาสวายครับ บิ๊กหวายครับบิ๊กหวาย มาไอรึงมันยืนมันรึงด้วย
ตกคอเลยมันตกคอเลยว่าจะไม่เป็นหายเลย
นั่นเบิร์ด
กันนี้
แบบเพราะการนี้
สวายครับสวายไม่ไม่ยอมเลยครับ
บิ๊กหวายครับ
อะไรครับ โอ้โหเห็นนะครับเห็นนะครับเห็นตัวแล้วครับพี่น้องแต่หน้าตามันยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวโตให้ มาทำสมาธิเหรอ
รอจนเจอครับ โอ้โหครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ
คนเริ่มเหนื่อยครับ ครับ ครับสู้กันตั้งนะครับ ไปเลยเกินนะ ลงไปมาถึงก้า เรียนเขา ก้ามุดก้า
ยังไม่ยอมครับ คลิปก็ยาวแล้วครับ พักช็อตไว้หนึ่งครับ สู้กันต่อครับ ถอยแล้วครับถอยแล้ว เตรียมงัดแล้วครับตอนนี้ ปลาครับ ไม่ยอมครับ อย่าฝืนครับอย่าฝืนพี่เลิง แรงมันยังเยอะอยู่ ครับดูครับ
การนี้แค่เดียวนะ
ยังไม่ยอมครับ
ยอมลุยไปทางโน้นแล้ว
ไว้กำลังดื้อครับ
เอาเลยเอาเลย วันนี้แหละ
อู้ยากสวิงสวิงตื้นด้วย ยอมแล้วโอ้โห ยอดครับ กว่าจะยอมครับ เกือบชั่วโมงครับ
โอ้ย โอ้ยกว่าจะยอมครับ
ทนได้ครับ
ผลงานนักเตยครับล้วนๆนะครับ ครับ
ห่างกันหนึ่งกิโลกว่าครับเรียกให้มาช่วยครับ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับ
ใหญ่เลยครับ
เต็มคำมันเลียดเลยนะบอก ไหนที่เปลี่ยนหรอ
เต็มปากเต็มคำครับโอเคครับ
อืม